ทำงานเป็นทีม มาทีเป็นขบวนเลยนะ มาทีเป็นขบวนเลย ไล่ไม่จน สวัสดีค่ะ พามาเบิงพระเจ้าเฮ็ดถนน มาดูซิว่าฝรั่งกับบ้านเราทำถนนเหมือนกันไหม คือบ่ เหมือนไหมเหมือนไหม หมดไปแล้วหนึ่งลูก อ่ะลูกที่สองถอยไปนะ ลูกที่สองถอยไป จากแล้วบาทเนี่ย บ่รู้แหม <laughs> บ่รู้พามาเบิ่งมันแปลกดีเนาะมันแปลกดีอ่ะก็เลยพามาเบิ่ง แม่นบ่เขาเอิ้นยางมะตอยบ่อันดำดำเนี่ยเขาเอิ้นยางมะตอยบ่ ก็น่าจะเป็นวิศวะนะ เบิ่งพื้นน่ะ พื้นก่อนที่เขาจะเทน่ะ มันจะมีเป็นแบบ เขาเอิ้นหยังฮึ เอ่อ คือจั่ง คือจั่งตาข่ายแหม เขาต้องปูก่อนนะ เดินไปอีกบ่ โอ้ ข้อยอยากอายเขา เดี๋ยวเขาก็มาฮอดอยู่ เดี๋ยวจั่งค่อยอันนี้ น่าเกลียด <giggles> ฝรั่ง <laughs> มันถ่ายทำไมวะ <chuckles> ฝรั่งหัว เขาจะมีคือจั่งเป็น เป็น เป็นสแลมไหม ปูลาดซะก่อนนะ ปูลาดแล้วก็จั่งเท เทไอ้ เทยางมะตอยใส่ แม่นบ่เขาเอิ้นหยัง คล้ายคล้ายบ้านเราอะ คนน่ารักอยู่แล้ว เดินไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยวก็ฮอด เดี๋ยวก็ฮอด เดี๋ยวก็ย่างมาฮอด ข้อยอยากอายเขาแหม ซูมได้บ่ซูม ถ้าซูมเห็นบ่ว่ามือคือสั่นแท้ ลมแหม รถหลายบัดเนี่ย ก็อยากอาย อยากอายคนขับรถผ่านแหม ถ้าบ่อยู่หน้าบ้านข้อย ข้อยบ่ออกมาถ่ายเดะนี่ ข้อยอยากอายคน <laughs> อยากอายฝรั่ง เดินไปโชว์ความสวยเขาสิฮากแตกแหล้ว เสร็จแล้วหนึ่งลูก รถบดก็มาพร้อมกันเลย รถบด รถเกรด รถไถ รถกวาด มาเป็นขบวนเลย มื้อนี้ต้องเสร็จนะ มื้อนี้ต้องแล้ว จะเลิก จะค่ำ จะมืด จะตีหนึ่งตีสองก็ต้องแล้วมื้อนี้นะ เพราะว่าวันศุกร์นี่เป็นวัน วันฉลองซัมเมอร์ แบบเป็นทางการของประเทศสวีเดน ถนนเส้นนี้ก็คือตามงบประมาณก็คือเสร็จเรียบร้อยภายในพรุ่งนี้ พร้อมส่งประมาณนี้นะ